รถมอเตอร์ไซค์ใหญ่หรือบิ๊กไบค์กำลังเป็นที่นิยมสำหรับนักเดินทางที่ชื่นชอบการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆ ทั้งไปแบบเดี่ยว เป็นคู่ หรือไปเป็นหมู่คณะ ซึ่งถ้าพูดถึงรถบิ๊กไบค์แล้วนะครับก็คือรถที่มีขนาดกระบอกสูบ หรือความจุตั้งแต่ 250 ซีซีขึ้นไปจนถึง 2,400 ซีซี และด้านเครื่องยนต์นั้นก็จะแตกต่างกันออกไปในรถของแต่ละค่ายผู้ผลิตครับ แน่นอนว่ายิ่งตัวเลขรถ ซีซีที่สูงขึ้น ความเร็วก็จะสูงขึ้นตามไป ซึ่งสิ่งที่มักจะตามมาก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ อย่างรถที่เราได้เห็นกันอยู่นี้ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับที่ส่งเข้ามาให้กับทางร้าน A-Speed ได้ทำการซ่อมแซม ส่วนใหญ่ก็มาจากอุบัติเหตุบนท้องถนนทำให้รถเหล่านี้เกิดความเสียหาย ซึ่งคุณสุกิจหรือคุณ A บอกครับว่า ในแต่ละเดือนจะมีลูกค้าที่นำรถที่ได้รับความเสียหาย จากการเกิดอุบัติเหตุมาซ่อมกับทางร้านอยู่บ่อยครั้ง คุณเอจึงได้คิดต่อยอดจากธุรกิจการขายรถเพียงอย่างเดียว มาสู่การเปิดคอร์สสอนขับขี่รถ เพื่อให้ลูกค้าได้ขับขี่อย่างปลอดภัย และเป็นการลดอุบัติเหตุที่จะเกิดบนท้องถนนอีกหนึ่งทาง
ก็สืบเนื่องมาจาก ส่วนตัวของทางร้านก่อนครับ A-Speed Motor Service นะครับให้บริการเรื่องของการ maintenance นะครับแล้วก็เรื่องของการซ่อมเคลมอุบัติเหตุซึ่งเนี่ยความถี่ช่วงนี้ครับช่วงเขาเรียกปลายฝนต้นหนาวก็มีการออกทริปกันเยอะ ซึ่งช่วงนี้รถอุบัติเหตุเนี่ยเข้ามาทำเคลมกับทางเราเยอะมาก เราก็เลยมองถึงความสำคัญเรื่องของการให้บริการว่าทำอย่างไรให้ลูกค้าเนี่ยลดอุบัติเหตุเราก็เลยเปิดโรงเรียนสอนขึ้นมานะครับชื่อ A-Speed Riding Course นะครับหลักสูตรหลักๆเราก็จะมีอยู่3หลักสูตรนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Basic นะครับหลักสูตร Basic นะครับแล้วก็เรื่องของ Skill Riding นะครับแล้วก็ Advanced นะครับซึ่งแต่ละหลักสูตรเนี่ยก็จะมีการเรียนการสอนเนี่ยหลักสูตรละ1วันนะครับทางเราเนี่ยเราเน้นการสอนแบบ private เพื่ออยากให้ผู้ได้เรียนเนี่ยผู้เรียนนะครับเอาไปใช้จริงๆนะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นกลุ่มย่อยเนี่ยก็คือประมาณ5ท่านขึ้นไปประมาณไม่เกิน5ท่านนะครับ
ทักษะในการขับขี่ที่ดีก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับที่ไบเกอร์หรือผู้ขับขี่นั้นต้องมี เพราะการขับขี่รถบิ๊กไบค์มีหลากหลายรูปแบบ ทั้งการขับขี่ในเมือง การขับขี่ทางไกลไปต่างจังหวัด และการขับขี่ในสนามแข่ง ผู้ใช้บิ๊กไบค์ควรต้องมีทักษะพื้นฐานที่ดี รู้จังหวะการขับขี่ของตัวเอง มีไหวพริบ และมีการตัดสินใจที่เฉียบขาด คุณเอมองนะครับว่าเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปค่านิยมของเด็กรุ่นใหม่ น้องๆวัยรุ่นก็หันมาสนใจในการขับขี่รถบิ๊กไบค์กันมากขึ้น ทำให้ปัจจุบันอายุผู้ขับขี่น้อยลงในทุกวัน บางคนอายุเพียง 20 นิดๆ ก็มีรถบิ๊กไบค์เป็นของตัวเองแล้ว แต่ก็มักจะลืมและไม่คำนึงถึงความปลอดภัย ซึ่งเรื่องของความเร็วนั้นก็เป็นสิ่งที่มาคู่อยู่กับอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งในยุคสมัยนี้นั่นเองครับ
จำเป็นมากครับเพราะบางคนเนี่ยต้องบอกว่าเด็กที่พอโตขึ้นมาปั๊บเนี่ย พ่อแม่มีตังค์ปุ๊บก็ เหมือนกับวอนอ้อนให้พ่อแม่ซื้ออายุ 20 ขับรถระดับ 400-500 ซีซีผมถือว่าเขาไม่มี skill เนี่ยในการเอาแค่แบบ ประคองรถหรือว่าการทำ balance รถอะไรพวกนั้นก็ยังไม่ได้เลยนะครับซึ่งเมื่อเขาไม่รู้จักรถเราก็ต้องเหมือนกับเปิดคอร์สตัวนี้ให้เขารู้จักรถว่ารถหนึ่งคันเนี่ย จะต้องเรียนรู้อย่างไร ประคับประคองมันยังไงการเบรกยังไงการขับขี่บนท้องถนนเพื่อใช้ถนนร่วมกับ เขาเรียกอะไรรถที่สัญจรไปมาครับทำไงให้ลดอุบัติเหตุ ไม่เป็นภาระทางสังคมนะครับการประเมินความเสี่ยง ในแต่ละแยกในแต่ละจุดยูเทิร์นปุ๊บคุณสังเกตอย่างไรอันนี้คือต้องมาเรียน
ทุกวันนี้การเปิดคอร์สสอนขับขี่รถบิ๊กไบค์ของคุณเอก็ถือว่าได้รับความสนใจจากผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่รถบิ๊กไบค์เป็นอย่างดี เนื่องจากก็มักจะได้ยินข่าวการเกิดอุบัติเหตุจากการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ใหญ่อยู่บ่อยครั้งก็เลยทำให้หลายคนใส่ใจกับความปลอดภัยกันมากยิ่งขึ้นครับ